อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงครึ่งนะครับ โดยประมาณนะครับ วันนี้ก็มีแดดหน่อย โอ้ แดงอุดมทรัพย์ ดูดิ แดงอุดมทรัพย์เป็นไม้ดอกชั้นเดียวที่สวยที่สุดในบรรดาชวนชมทั้งหมดนะครับ อันนี้กล้าการันตีเลย เพราะว่ามันสวยจริงดูดิ เห็นแต่ไกลๆ มันตัวจะมีไม้ดอกแดงเยอะ นี่ไม้ปี๊บสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ใครชอบไม้ปี๊บก็ทักมานะครับ ใครชอบไม้ปี๊บก็ทักมานกมันร้องหาคู่มันอยู่นะครับ เนี่ย ต้นที่หนึ่งเนี่ย ลูกไม้ดอกตัวนี้นี่ไม้ปี๊บสวย ต้นเดียวห้าร้อยนะครับ สามต้นพันนะครับ นี่ต้นที่หนึ่งสวยมากนะครับ ไม้ปี๊บต้นเดียวห้าร้อย สามต้นพันนะครับ หกต้นแถมหนึ่งนะครับ เอ่อ สิบสองต้นแถมสามนะครับ แล้วก็สิบห้าต้นแถมห้านะครับ นี่ต้นที่สองสวยใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลย ใช้ได้ทีเดียวแหละนะครับ นี่ต้นที่สามก็เป็นแดงอุดมทรัพย์นี่ ต้นที่สามเป็นแดงอุดมทรัพย์นะครับ สวยมาก ต้นที่สี่เป็นลูกไม้ตัวนี้นะครับ ต้นที่สี่เป็นลูกไม้ตัวนี้ ต้นที่สี่กิ่งก้านทรงดอกสวยนะครับ ต้นที่สี่ ต้นที่ห้าเป็นห่อซับนะครับ ต้นที่ห้าเป็นห่อซับนี่นะครับนี่พุ่มสวย อันนี้ตัดทดมีดหนึ่งนะครับ ได้สวยอย่างนี้นะครับ ต้นที่หกเป็นเหลือง ตัวคล้ายๆระฆังทอง บางตัวเรียกเหลืองระฆังทองเลยนะ เพราะว่ามันเหมือนกันทุกอย่างแม่มันแม่เดียวกัน แต่อันนี้ดอกมันจะใหญ่กว่า นี่ต้นที่หก กิ่งก้านทรงดอกสวยนะครับ ต้นเดียวห้าร้อยนะครับ สามต้นพันนะครับ นี่นะครับ นี่ต้นที่หก ต้นที่เจ็ดนะครับ นี่ต้นที่เจ็ดสวยมากนะครับ นี่ทรงสวย ต้นที่แปดเป็นลูกไม้ดอกตัวนี้นะครับ นี่ต้นนี้นี่เป็นไม้ตัวเก่านะครับ เป็นไม้ตัวเก่าเลยแหละนะครับ นี่ดอกเริ่มมาใหม่แล้วนี่ คล้ายๆชมพูผีเสื้อครับ แต่ดอกมันจะบานเป็นชั้นๆ ต้นที่แปด ต้นที่เก้าลูกไม้ใหม่ห้าเสาด้วย นี่ ดอกกำลังมาแบบนี้เลยนะ ต้นที่เก้าทรงสวย ใช้ได้ พวกนี้หุ่นดีนะครับ เป็นไม้ต้นใหญ่นะครับ อยู่ในกระถาง ไอ้อย่างนี้คือสิบห้านิ้ว ไอ้อย่างนี้คือสิบสี่นิ้วนะครับ อันนี้คือสิบห้านิ้วนะครับ แล้วอย่างงู้นคือสิบหก สิบเจ็ดนิ้วนะครับ บางตัวเรียกไซส์ปี๊บหมดเลย เพราะว่ามันไม่ต้องมานั่งแยกแยะเยอะไงนะครับ แล้วก็มัน มันสะดวกอะนะครับ มันตีเป็นไซส์เดียวกันหมด บางตัวขายราคาเดียวกันหมดเลยนี่นะครับ นี่สวยมาก ต้นที่สิบ ต้นที่สิบหนึ่งเนี่ยสวยมากนี่ ต้นเดียวห้าร้อยนะ สามต้นพัน หรือใครจะเอาเวิ้งเนี่ย บางตัวตีเป็นเวิ้งที่สองนะเนี่ย เนี่ยนะครับ เนี่ย กี่ต้นนะเนี่ย นะครับก็เท่าไหร่อ่ะสิบสองต้นใช่ไหมเออสิบสองต้นนะจ่ายแค่เก้าต้น นะครับสิบสองต้นจ่ายแค่เก้าต้นก็เก้าต้นแถมแถมสามนั่นแหละเออ เออเก้าต้นแถมสามนั่นแหละนะครับเนี่ยก็เลือกเอาได้เลยนะครับเลือกเอาได้เลยสิบเอ็ดแล้วก็ มาสิบสองนี่ Snow Pink สวย ครับ Snow Pink สวยต้นใหญ่สิบสาม เอ่อเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองต้นเบลเร่งเลยสิบสามต้นใหญ่ไวมากสิบสี่พระรถเมรีอันนี้ไม้เก่า ไม้ตัวเก่า สิบห้าอันนี้เป็นขาวดอกใหญ่นะดอกหมดไปแล้วรอบนึงแล้วก็มีสโนอ่าชมพูผีเสื้อนะสิบห้าสิบหกเป็นลูกไม้ดอกรอบใหม่มาแล้ว อุ้ยมันมาทั้งปีถ้าหากฝนมันไม่ไม่ไม่ตกหนักตกแรงเกินไปนะมันจะสลับใบสลับดอกแบบเนี้ย สิบหก สิบเจ็ดสิบเจ็ดนี้เป็นขาวดอกใหญ่แล้วก็ตัวลูกไม้ดอกตัวนู้นนะนะครับนี่สิบเจ็ด นะครับนี่สิบเจ็ด สิบแปด นะครับพระรถเมรีนะครับสิบแปดพระรถเมรี สวยใช้ได้เลย นะครับ แล้วก็สิบเก้าอันนี้แดงอุดมทรัพย์ดอกหมดไปแล้วรอบนึง ยี่สิบนี่ลูกไม้ตัวนี้นะครับยี่สิบเอ็ดเป็น เหลืองทองอุไร นะครับเนี่ยใครจะเอาเวิ้งเนี่ยนี่เวิ้งหนึ่ง เวิ้งหนึ่งเนี่ย เอ่อสิบสองต้นอ่ะบางโตคิดตังเก้าต้น แถมฟรีอีกสามต้นนะครับใครชอบเอาไป นะครับเนี่ย คิดตังเก้าต้นแถมฟรีอีกสามต้นใครชอบเอาไป นะครับ นี่ยี่สิบสองยี่สิบสองลูกไม้นี่เอาดอกร่วงไปแล้วนะครับดอกใหม่กำลังมานะครับนี่ นะครับดอกร่วงไปแล้วดอกใหม่กำลังมาเลยนะครับ นี่ นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับแจ๋วแจ๋วเลยเนี่ย นะครับต้นที่ยี่สิบสอง ต้นที่ยี่สิบสามนี่ไอแดงดอกใหญ่เห็นป่ะนี่ของมังโตเนี่ยเห็นไหม เห็นป่ะมันก็มียอดเน่าบ้างเนี่ยเห็นไหมยอดเน่าเนี่ย เนี่ยที่มันโดนฝนหนักๆเห็นป่ะนี่เดี๋ยวแผลมันก็หยุดนี่มันวิ่ง นี่นะครับนี่วิ่งลงมานี่นี่นี่วิ่งถึงนี่แล้วนะนี่วิ่งถึงนี่แล้วนะนี่ เดี๋ยวจะพามาให้ดูนี่เดี๋ยวเดี๋ยวบังโตเดี๋ยวบังโตไปเอามีดมาตัดให้ดูเดี๋ยวบังโตตัดคลิปแป๊บนึง อ่ะมามาต่อเนี่ยเห็นป่ะบังโตตัดถึงนี่เลยนี่ตัดสุดเลยบังโตไม่ตัดไม่ตัดแบบ ตัดอะไรนะตัดเล็กๆน้อยๆบังโตตัดก็ตัดสุดเลยนี่กันไม่ให้เขาลามต่อนี่แล้วเดี๋ยวแดดมันมาใช่ไหมเดี๋ยวแดดมันมา มันก็หยุดนี่เห็นไหม เนี่ยบังโตนี่นี่เลยนี่ตัดตัดก็ตัดแบบนี้เลยเนี่ยเห็นป่ะบังโตถึงบอกว่าไม้ของบังโตอ่ะนะครับมันก็มีเน่ายอดบ้างนะครับเพราะว่ามันโดนฝนโดนแดดอะไรต่อใช่ไหมและพอตอนดอกมันเสียเราไม่ได้เด็ดออกเราตามเด็ดไม่ได้ทุกดอกหรอกเราไม่เห็นนะ อย่างเงี้ยบางทีน้ำน้ำก็ค้างก็วิ่งเข้าไปเนี่ยเห็นป่ะนี่ตอเก่า เนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยอันไหนแห้งก็แห้งไป เนี่ยเราก็เปิดอย่างนี้นี่เปิดให้มันโดนแดดเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวมันก็หายนะครับไม้บางตัวมันเป็นไม้ตอเก่า ก็ตั้งแต่ลงคลิปมาก็เพิ่งเห็นนะเนาะต้นนี้ต้นนี้เห็นป่ะมีเน่ายอดเพราะว่าเห็นป่ะเห็นดอกมันเสียไหมแล้วเราไม่ได้เอาออกนะครับมันก็แฉะอยู่อย่างนั้นแล้วมันก็วิ่ง แผลไออะไรที่มันเป็นเป็นที่เน่าอ่ะมันก็เป็นไวรัสนะครับเดี๋ยวบางตัวขอมีดไปไปปิดไอ้ไปเก็บแป๊บนึงนะขอหยุดคลิปก่อน อ่ะหยุดไม่ได้อีก ปึ๊บ อันนี้ของพี่จินนะครับเดี๋ยวรอรากแห้งหน่อยดูดูไม้ตอขุดดิ รากมันใหญ่อย่างนี้ เนี่ยต้นเดียวบางโตขายพันห้าเนี่ยของพี่จินดาวห้าสิบสองเนี่ย แล้วก็ดาวห้าสิบสี่ต้นใหญ่มากดูรากดิเนี่ยที่ไม่ได้โชว์เนี่ยมีอีกครึ่งนึงเห็นไหม นี่ของพี่จินถอนละนะครับเดี๋ยวรอแผลเดี๋ยวรอรากแห้งหน่อย เดี๋ยวแพ็คให้น่าจะเป็นส่งได้พรุ่งนี้เนาะเพราะมันแฉะแบะ นะครับฝนมันตกไม้ไม้หน้าฝนเนาะต้องรอแป๊บหนึ่ง นะครับต้องรอหน่อยนะครับนี่ นะครับนี่ใครชอบไม้ใหญ่ไซส์สี่ปี๊บหกปี๊บอะทักมาต้นใหญ่จริงไม่ได้ใหญ่เล่นเนี่ยที่มึงโตกายอยู่ต้นละพันห้าเนี่ยไง สวยจริงๆนะครับสวยใหญ่มากนะครับนี่ อ่ะมาดูต่อ นะครับมาดูไม้ปี๊บต่อถึงต้นที่เท่าไหร่ละ นะครับตะกี้ อ่ะต่อต่อนี่พระรถเมรีต้นนี้นี่ต้นที่ยี่สิบสี่สวยมากใหญ่มาก นี่สวยใหญ่เบ้มเลยยี่สิบห้าตัวนี้ อันนี้มันมีสองสีนะมันมีแดงตัวนี้เนี่ย แล้วก็ระฆังทองนี่ รากสวยมากต้นใหญ่ ยี่สิบหกเป็นขาว นี่ขาว แล้วก็เหลือง โอ้นี้เป็นทองอุไรนี่แล้วก็มีสีนี้นะครับนี่ นะครับมีสามสียี่สิบหก นะครับต้นเดียวห้าร้อยสามต้นพัน ยี่สิบเจ็ดม่วงมงคลม่วงมหามงคลรากใหญ่มาก ยี่สิบแปดลูกไม้ตัวนี้ บางโตบางโต ถ่ายคลิป ตามธรรมชาตินะบางโตเซตอะไรกล้องไม่เป็น เอ่อเมื่อวานลงราชินี กิ่งตอน ลูกค้าทักมาเลยบอกโอ้ย เห็นลงในคลิปเดินถือกล้องดูต้นนิดเดียวเลยไม่ซื้อ นะครับ วันนี้อะไรนะพอพอยกขึ้นมาเห็นจริงมันใหญ่นี่หว่าใช่บางโตบางโตส่องลงไปคือบางโตจะส่องอย่างนี้เนี่ยบางโต เนี่ยถ่ายกล้องถ่ายคลิปแบบนี้มันก็ดูต้นอะตัวเล็กเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกอะไรมันไม่ได้โฟกัสทั้งต้น จริงๆมันต้องถ่ายแนวนี้เหมือนที่เขาลงขายไอ้ลงขายต้นไม้เห็นปะเขาจะตั้งกล้องแบบนี้ ตั้งกล้องแบบนี้มันก็จะดูต้นใหญ่มันก็จะต้นใหญ่อะมันมันก็จะมองเนี่ยของจริงมันคือแบบนี้ นะครับมันก็จะดูเออสมส่วนแต่บางตัวถือคือบางตัวยืนแล้ว กระถางมันเตี้ยใช่ไหมมันก็ต้องถือแบบนี้ มันก็ดูไม้อ่ะ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็เห็นแค่อย่างเงี้ยมันเลยดูแบบดูต้นเล็ก พอถอนไปถึงมือถ้าลูกค้าถึงจะรู้ว่าเออเฮ้ยคือบางตัวมันมันจะมานั่งเซตอะไรขนาดนั้นนะมันทำไม่เป็นอ่ะมันได้แค่นี้ก็คือเอาเรื่องจริงกันเขาว่าไม้มันต้นใหญ่จริงบางตัวไม่โกหกหรอก นะครับนี่ เนี่ยบางตัวก็จะอย่างเงี้ยเราเห็นในกล้องก็จะเห็นแค่พุ่มแค่อะไรนี่ถ้ามันถ่ายอย่างเงี้ยเออเราก็จะเห็นทั้งต้นสวยใหญ่แต่ว่าเราจะก้มขนาดนั้นก็ไม่ไหวนะเมื่อย ยี่สิบเก้าแดงพญาเพิ่มทรัพย์ สามสิบบัวชมพู เนี่ยต้นใหญ่จริงต้นใหญ่จริงไม่ได้ต้นใหญ่เล่นๆนะ สามสิบเอ็ดนี่แดงตัวนี้ สวยจริงนะอันนี้มีสามสีแดงอยู่ตรงกลาง ไอ้ระฆังทองอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้เป็นอีกสีหนึ่งตัวชมพูนี่สามสิบเอ็ด ต้นสวยจริงต้นใหญ่ สามสองลูกไม้ตัวนี้ สามสิบสามอันนี้อีกต้นหนึ่งสวยใช้ได้สามสาม นะครับแล้วก็มาตรงนี้ นี่ต้นที่สามสี่ดอกสวยมากนี่สามสี่ ดูดิ ต้นเดียวห้าร้อยสามต้นพันนี่สามสี่ สามห้าคืออันนี้ นี่สามห้า สามสิบหก นะครับสามสิบหกทิ้งใบออกดอกรอบใหม่อุ้ยนี่ สามสิบหกทิ้งใบออกดอกรอบใหม่สามสิบเจ็ดดอกรอบใหม่มาแล้วนะครับ ออกดอกดอกเดียววันนั้นรอบนั้นออกดอกดอกเดียวแล้วก็ ฝนตกติดกันเนี่ยดอกสวยมากเนี่ย ดอกรอบใหม่มาแล้วนี่ดอกสวยมากเนี่ย ถ้าห่างฝนนะโอ้โหมาเต็มนะครับไม้กำกับด้วยปุ๋ยขี้ไก่สามสิบเจ็ด นะครับสามสิบแปดนี่สามสิบแปด นี่ไงสตาร์พิงค์สามสิบแปด สามสิบเก้าขาวน้ำหวานเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยแต่แกมีเนี่ยถ้าเราไม่แกะออกนะมันก็มีสิทธิ์เน่ายอดนะครับนี่สามสิบเก้าขาวน้ำหวาน แล้วก็สี่สิบอันนี้มีสองสีมีตัวนี้ แล้วก็มีแดงอันนี้ นะครับสวย นะครับ ก็ สามต้นพันเนาะค่าส่งหนึ่งร้อย นะครับ เอ่อ หกต้นแถมหนึ่งนะครับแล้วก็เก้าต้นแถมสาม แล้วก็ สิบห้าต้นแถมห้านะครับอืมใครชอบก็ทักมาแล้วกัน นะครับหรือจะจัดเป็นเวิร์งก็เนี่ยเวิร์งหนึ่งเนี่ยเวิร์งหนึ่งน่ะ สิบสองต้นเนี่ยขอสามพันค่าส่งก็สามร้อยนะเวิร์งหนึ่งนี่เวิร์งสองเนี่ยสิบสองต้นขอสามพันค่าส่งก็สามร้อยโอ้โหแต่ละต้นนี่เวิร์งสามเนี่ยเวิร์งสามก็คือตรงนี้เนี่ยสิบสองต้นนี้ สิบสองต้นนี้เนี่ยสิบสองต้นนี้เนี่ย เนี่ย เวิร์งสามอันนี้สิบสองต้นก็ เอ่อสามพันค่าส่งสามร้อยเวิร์งสี่นี่มียี่สิบหนึ่งต้นเวิร์งสี่มียี่สิบหนึ่งรวมรวมต่อญี่ปุ่นทรงสูงนะยังไม่ลงเลขก็อีกตั้งหลายต้น เนี่ยเวิร์งสี่มียี่สิบสองเอ้ยยี่สิบเอ็ดต้น เออ ขอสี่พันห้า เออขอสี่พันห้ายี่สิบเอ็ดต้นอ่ะขอสี่พันห้า นะครับเป็นเท่าไหร่อ่ะที่เหลือแถมหมดเลย นะครับยี่สิบเอ็ดต้นมันเท่ากับกี่ชุดอะสี่ชุดครึ่งเอง นะครับเนี่ย นะครับขอ โอ้โหขอถูกมากมันยี่สิบเอ็ดต้นมันเท่าไหร่เจ็ดพันใช่ไหมเจ็ดพัน ยี่สิบเอ็ดต้นอ่ะบางโตขอเจ็ดพัน นะครับบางโตคิดตังแค่สี่พันห้า ค่าส่งก็ขอสี่ร้อยเนาะค่าส่งขอสี่ร้อย ได้ไปเลยยี่สิบเอ็ดต้นชุดเนี้ยคุ้มสุดแล้วต้นใหญ่ๆด้วยดูดิ <coughs> เวิ้งสี่นี้คุ้มสุด แล้วก็ราชินีสายคงประธานนี่ต้นที่หนึ่งยังอยู่นะต้นที่หนึ่งยังอยู่นะ ต้นที่สองนี่ยังอยู่นะ ต้นที่สามนี่ต้นที่สามพี่แขกเอาไปแล้ว นะครับเออพี่แขกบอกว่าให้บางโตแต่งรากมันยังแต่งเลยไม่ได้นะครับเพราะไม้มันเพิ่งถอนขึ้นมามันต้องแขวนไว้สัก สี่ห้าวันให้รากมันนิ่มมันถึงจะแต่งได้เพราะรากมันเส้นใหญ่ นะครับถ้าจะให้แต่งรากก็เดี๋ยวเดี๋ยวทักมาบอกบางโตแล้วกันบางโตจะได้แขวนเอาไว้ก่อนบางโตจะได้แขวนไว้อาทิตย์หนึ่งถึงจะเริ่มแต่งรากได้นะครับอืม ก็ก็ยังไม่รู้ยังไงเขาให้บางโตส่งแหละแต่เขาบอกว่าช่วยแต่งรากให้ด้วย บางโตก็ลืมบอกเขาไปว่ามันแต่งรากเลยไม่ได้นะต้องแขวนไว้สักอาทิตย์หนึ่งถึงจะแต่งรากใหม่บางโตถึงบอกว่าลงปลูกเลยนะครับเดี๋ยวไปทำตอนมันโต นะครับหรือใครที่อยากแต่งรากนะใครที่จะแต่งรากก็ต้องแขวนแขวนไว้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อน นะครับแขวนไว้สักอาทิตย์สองอาทิตย์เพื่อให้เพื่อให้มันรากมันนิ่มมันถึงจะแต่งได้เพราะเนี่ยรากมันเส้นใหญ่มันแต่งตอนนี้รากมันฉีกมันขาดหมดอะนะครับเพราะรากมันเส้นใหญ่มันยังไม่นิ่มมันกินดีนอนกินดีอะกินดีอยู่ดีนอนหลับอะ แต่เป็นบางโตบางโตจะลงปลูกเลย นะครับนี่ดูเลยรากรอบมากนี่ต้นนี้สวยมากเนี่ยที่เห็นในคลิปดูต้นนิดเดียว เนี่ย ดูดิสวยมากต้นนี้ขอสองพันดูดิไม่ต้องตัดทดเรียกพุ่มเลยนี่แตกเป็นฝอยเป็นปะการังต้นนี้ขอสองพัน นะครับค่าส่งก็ให้มันตัวร้อยหนึ่งสวยมากสูงนี่ สูงแปดสิบเซนอะนะครับเนี่ยดูดิใส่ถ้าวางอยู่บนกระถางสองปี๊บนี่พุ่มเต็มกระถางเลยนะ เนี่ย นะครับต้องถอนขึ้นมาถึงจะเห็น นะครับพอไม่ถอนมันก็ดูเล็กๆดูอะไรลูกค้าก็จะแบบมองว่ามันเล็กเนี่ยพอถอนมาต้นใหญ่มาก เนี่ยอันนี้ขอสองพัน อันนี้ขอห้าร้อยอันนี้ขอพันหนึ่งนะครับต้นนี้พี่แขกรับไปแล้ว นะครับใครชอบก็ทักมากิ่งตอนราชินีสวยๆ แล้วก็ ไม้สี่ปิ๊บ นี่ดาวห้าสิบเก้านี่ดูสองสีสวยมาก กิ่งมันเอียงมาข้างหน้าเนาะ กิ่งมันมาข้างหน้าเยอะต้นมันใหญ่ ต้นมันใหญ่จริงนะมันไม่ได้ใหญ่เล่นนะเนี่ยมันใหญ่มากอะใหญ่เวอร์ ดูดิ เหลืองทรัพย์เจริญดูเขาให้ดอกดิ เวอร์วังอะนี่ เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองแล้วก็แดงพญาเพิ่มทรัพย์โอ้โหดูรากนี่มันโตแกะรากรอไว้แล้วเนี่ยใครจะเอานี่มันโตแกะไว้ให้เลยนี่ เอาไปเอาไปทำเป็นสุ่มนี่ห้าเก้า ขอพันห้าค่าส่งขอสองร้อย นี่ต้นที่หกสิบ ใยไหม นะครับนี่ ขอพันห้าค่าส่งสองร้อยจากสี่พันอะนะครับห้าสิบหกนี่แดงอุดมทรัพย์นี่ขอพันห้าค่าส่งก็ขอสองร้อย อันนี้ดาวยี่แปดจุดหนึ่งนะครับใยใหม่เหมือนกันอันนี้ก็ขอพันห้าค่าส่งสองร้อยอันนี้ก็ยี่แปดเนอะขาวเนื้อนวลเนอะขอพันห้าค่าส่งก็ขอสองร้อย นะครับใครชอบก็ทักมาแล้วกันต้นใหญ่ แล้วก็ นี่ อันนี้ไซส์พัน อันนี้ไซส์พันพันห้าแหละบางโตขายพันหนึ่งเนี่ย ดูดิต้นใหญ่เต็มนะครับ ขึ้นสี่ปี๊บแล้วแหละแต่ว่ากระถางสี่ปี๊บไม่มีก็ขึ้นสองปี๊บไว้ เนี่ยขอต้นละพันค่าส่งต้นละร้อยเนี่ย ต้นใหญ่มากใครจะเอาเหมาสี่ต้นเนี้ย นะครับขอสามพัน นะครับค่าส่งก็ขอสามร้อยอันนี้เห็นกันแล้วเนอะอันนี้เป็นดอกขาวเหลืองอมขาวเป็นลูกไม้ดอกชั้นเดียวหมดเลยแล้วก็มีอันนี้แหละดอกซ้อนเป็นลูกไม้ นะครับ แล้วก็อนาคอนด้าอนาคอนด้าเสียบใบด่างถังทองต้นนี้ นะครับเนี่ยต้นนี้ นะครับ ขายปล่อยต้นเดียวนะครับขอสองพันค่าส่งก็ขอสามร้อย นะครับใครชอบก็ทักมา แล้วก็นี่มาแล้ว แดงไอ้ Ruby Love Beauty Love เนี่ย นะครับ อันนี้บางโตลงเป็น story หรือคลิป reel ไปแล้วเนาะ นะครับเนี่ยใครชอบก็ทักมา จากหมื่นห้าขอแค่เจ็ดพันค่าส่งห้าร้อยใครจะเอาก็ทักมาไม่ลดราคามากกว่านี้แล้วนะครับลดไม่ไหว นะครับอันนั้นก็ไม่มีกำไรแล้วแหละเอาตังค์มาหมุนเฉยๆนะครับนี่ ไม้สองปี๊บต้นโคตรใหญ่นี่ต้นที่หนึ่ง เนี่ยดูดิบานใหม่ๆมันจะเหลืองแบบนี้ เห็นไหมบานใหม่ๆจะเหลืองแบบนี้เนี่ย บานไปเรื่อยจะเป็นชมพูแบบนี้นะครับมันเปลี่ยนสีได้มันเปลี่ยนเฉดได้นี่ ต้นใหญ่มากนี่ นี่ นี่ดูรากนะครับนี่สวยมาก นะครับ ใครชอบก็เอาไปนะครับนี่สวยดีสวยดีใช้ได้นะครับนี่ ก็ขอต้นละแปดร้อยเนาะค่าส่งร้อยหนึ่งนี่ นี่ไงนี่บานใหม่ๆจะเหลืองเตาะเลยพอบานไปเรื่อยจะค่อยๆอมขาวนี่สวย นี่ต้นที่สอง ขอแปดร้อยค่าส่งร้อยหนึ่งสามต้นสองพันค่าส่งสามร้อยนี่ต้นที่สามแดงอุดมทรัพย์กำลังมา ดูดิความที่เขาเบ่งตัวเร็วอะ ไม้เบ่งตัวเร็วมากต้นที่สาม นะครับต้นที่สี่นี่ ต้นที่สี่ สวยมากลูกไม้ตัวนี้ สวยจริงๆนะครับสวยจริงสวยจังสวยกระมังถังแตกนี่ต้นที่สี่ นี่ นี่สวยมาก นี่ สวยมากต้นที่สี่ ห้าเสาธรรมชาติด้วยต้นที่สี่ ต้นที่ห้านี่ลูกไม้ตัวนี้ ลูกไม้ตัวนี้ต้นที่ห้า สวยจริงสวยจังสวยกะละมังถังแตกต้นที่หกนี่พี่แขกเอาไปแล้วสวยมาก ดอกกำลังมา ก็อันเนี้ย ก็เดี๋ยวถอนคืนนี้เนาะส่งพรุ่งนี้คือไม้อ่ะบางตัวจะไม่ถอนตอนกลางวันเพราะเขากำลังทำมาหากิน นะครับพอถอนตอนกลางวันหรือถอนตอนมีแสงจัดๆอย่างเงี้ยไม้จะสะดุดเยอะ นะครับแล้วไม้จะเสียหายเยอะแล้วไม้จะเผลอๆอ่ะมันมันสะดุดอ่ะมันจะช็อก นะครับถอนไม้ปลูกไม้อะไรก็แล้วแต่ให้ทำช่วงถ้าเช้าก็เช้ามืดไปเลย นะครับ หรือ ถ้าเย็นก็หน่วยแสงหมดที่บางโตถอนนั่นป่ะแสงหมดอ่ะแสงหมดอ่ะแสงอาทิตย์แสงแบบนี้หมดอ่ะ ค่ำๆอ่ะนะถอนไม้ปลูกไม้ได้อย่าปลูกตอนกลางวันจ้าๆอย่างนี้ไม้มันสะดุดไม้มันช็อก นะครับเอาให้มันแบบอย่าปลูก ถ้าปลูกอะมันพอได้เนาะตอนไหนก็ได้แต่ถ้าถอนไม้เนี่ยถอนกลางคืนดีกว่าถ้าเช้าก็เช้าตรู่ไปเลยถ้าถ้ามืดก็แบบที่บางโตถอนทุกทีโพเพโพเพหรือไม่ก็มืดไปเลยอย่างนั้นดีกว่า นะครับไม้มันนอนแล้วถ้าอย่างเงี้ยถอนไปนี่ทิ้งใบทิ้งดอกโอ้โหเละเทะไปหมดอะวุ่นวาย นะครับไม้มันจะสะดุ้งไม้มันจะสะดุ้งนะครับมันจะน็อก นะครับเพราะนั้นบางโตถอนไม้ตามคำสั่งใครอะไรมากมายไม่ได้นะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะบางโตแป๊บหนึ่งกระถางมันจะล้มกระถางมันจะคว่ำ เดี๋ยวนะบางโตหยุดคลิปอีกแป๊บโอ้ยวันนี้หยุดคลิปบ่อยเว้ยมันเจอไงฝนมันตกหยุดคลิปแป๊บนึงนะ ตะกี้ต้นนี้มันจะคว่ำลงกระถางที่รอยตัดหญ้าแล้วแล้วมันตีกระถางแตก เป็นรอยสวยมากเลย ครับนี่พี่สาครเอาไปดูแลต่อแล้วนะครับสวย เนี่ยบางโต บางทีบางโตก็เบื่อนกเนาะชอบมาเจาะชอบมาคุยอะ รากกำลังเรียงไว้ดีๆนะบางทีมันคุยรากเปิดหมดเลย เนี่ย อันนี้คือเครื่องปลูกมันซุดก็แห้งกดทิ่มรากลงไป นะครับทิ่มรากลงไป เนี่ยบางทีเราปิดปิดไว้อย่างเงี้ยมันมีมันมีปุ๋ยขี้ไก่ไงนี่ปุ๋ยขี้ไก่แล้วมันก็มีมีพวกแมลงตัวเล็กๆอ่ะ นกมันก็มาหากิน มันก็ต้องคุยใช่ไหมพอคุยมัน รากเลิกมันเปิงหมดเราก็ต้องช่างเขาเถอะนะครับไม่เป็นไร แต่ว่าบางทีมันก็ต้องแบบว่าต้องเราก็ต้องมาตามเก็บงานว่าเออมันมัน ต้นนี้สวยเนาะบ้านนา เอ้าถึงต้นไหนแล้วลืม อ้าวนี่ถึงต้นนี้นี่ที่เป็นระฆังทองนี่ต้นที่เจ็ดเนี่ย นะครับต้นละแปดร้อย เนี่ย ต้นละแปดร้อยค่าส่งก็ต้นละร้อยสามต้นสองพันค่าส่งก็สามร้อยใครชอบทักมา มีอยู่อีกหกต้นเนาะมีอีกหกต้นใครชอบก็ทักมา แล้วก็อันนี้ดาวห้าสิบสามโคตรสวยมากดูมันเบ่งเขาเบ่งตัวเร็วมากเลยนะยังบางตัวยังไม่ได้แต่งรากเลย มันเพิ่ง จะบอกว่าอะไรมันยังไม่พ้นฝนเต็มที่บางตัวไม่ค่อยกล้าแต่งรากสังเกตดีๆบางตัวจะไม่ค่อยแต่งราก เพราะไม้มันพ้นฝน ถ้าเราแต่งแล้วเดี๋ยวรากมันเสียเยอะเดี๋ยวรากมันเน่าเดี๋ยวโขดมันเน่านะบางตัวก็ระแวง ถ้าไม่แล้งจริงๆบางตัวจะไม่แต่งรากต้นนี้ก็สวยเนี่ยอยู่หน้าร้านเลยขอพันห้า ใหญ่มากดูมือบางตัวดิ ใหญ่ใหญ่จริง ขอพันห้าค่าส่งร้อยหนึ่งแดงอุดมทรัพย์แดงอุดมทรัพย์อะยังมีสองต้นนะมีต้นตรงนู้นต้นหนึ่งดาวเท่าไหร่อ่ะแล้วก็มีต้นนี้เนาะ นะครับอุดมทรัพย์มีสองต้นแล้วก็ ไอ้ใยไหมก็มีคู่หนึ่งนะครับ อืม ก็สวย นี่ดอกชมพูวันนี้ดีกว่าสวยจริงดาวห้าแปด ดอกมันสวยจริงนะเนี่ย ดูดิ สวยจริงสวยจริงนี่ นี่ดาวห้าแปด เอ้า นี่ ห้าเสาด้วย เนี่ยขอพันห้าค่าส่งเอามาร้อยเอ้ยเอามาสองร้อยขออภัย นี่ ต้นใหญ่มากดูมือมึงโตดิ ไม้ตอขุดแท้ๆเลยนะ ไม่ได้แบบไม้เลี้ยงกระถางแล้วเอามาขึ้นขายไม่ใช่นี่ไม้ตอขุดยังไม่ได้ทำอะไรเลย ดูดิความเก่าความเก่านี่ความนานอ่ะนี่ดิ สีเขียวตะไคร่จับอ่ะ เพราะว่าเลี้ยงในร่องสวนอ่ะอืมก็ประมาณนี้แหละ นะครับยังไม่ได้แต่งอะไรเลยต้องรอแรงหน่อย แต่กิ่งก้านสวยนี่ดูแต่กิ่ง สวยมากต้นใหญ่บะใหญ่บะเล่งบะเท่งบะลักบะกักเลยเนี่ย แล้วก็ต้นที่ห้าสิบเจ็ดหนูแดงลูกไม้ของมังโตเองแดงลูกไม้ของมังโตเองอ่ะสวยนะแต่มันจะบานแฉ่งๆอย่างนี้มันไม่ได้บานแบบแดงพญาเพิ่มทรัพย์นี่ ใบจะยาว ห้าสิบเจ็ดห้าเสาด้วย ไม่ขี้เหร่อ่ะมังโตบอกเลยไม่ขี้เหร่สวยสวยเลยอ่ะดูดิเมนตรงๆเนี่ย นี่กิ่งเมนใหญ่ๆนี่ดูดิ พวกนี้ไม่ผิดหวังนั่นอ่ะแบบเดียวกับที่ของพี่จินเอาไปนะครับเนี่ย ก็ต้นละพันห้าเนาะค่าส่งต้นละร้อยเอ้ยค่าส่งต้นละสองร้อย ใหญ่จริงใหญ่จริงใหญ่จังใหญ่กระมังถังแตก แล้วก็บ้านนาต้นนี้ของหมื่นสอง นะครับหมื่นสอง นะครับขอค่าส่งก็สักสองร้อยนะครับ พอใช้ได้นะครับ รากโยง จะกดลงให้มิดก็กระไรอยู่นะโยงขึ้นมาโยงแล้วก็โยงแต่ก่อนมึงโตทำรากไม่ใช่ตัดรากตะขาบนั้นดูดิเนี่ยเห็นรากแก้วไหมรากแก้วถูกดันไปทางนู้น อ๋อนั่นแหละ ทำไปเรื่อย นะครับนี่ ได้ทรงสวย ต้นนี้ก็พอใช้ได้นะครับพอใช้ได้ กิ่งก้านใบดอกพอใช้ได้ นะครับนี่ อุ้ยเอียง อันนี้โดนแดดอึ๊บอ่าต้นเอียงต้นเอียงรากมันทิ่มข้างเดียว อึ๊บอ่าให้มันอยู่ใน มันอยู่ทรงเท่ๆหน่อย นะครับนี่เป็นต้นแม่มันฉีกตรงตัวก็เอากิ่งมาทำใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วนี่ นี่ บางตัวก็ตัดนี่เดี๋ยวทำเป็นต้นแม่ไปเรื่อยๆทำเป็นกิ่งตอนเรื่อยๆเนี่ย ก็สวยใช้ได้ บ้านนาบ้านนายังเหลือไซส์พันห้านะนี่ไซส์พันห้า ใครจะเอาก็ทักมาแล้วกันนี่เหลือไซส์พันห้าต้นนี้ ต้นนี้นะครับ นะครับนี่เหลือไซส์พันห้านี่ต้นนี้ต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้นะครับนี่แล้วก็มีตรงนู้นอีกหกต้นนะครับที่อยู่ตรงนั้นนะ นะครับอันนี้ก็เอามาใส่กระถางลึกแล้วให้เขาใหญ่เหอะ มันโตขี้เกียจใส่กระถางตื้นนะครับใส่กระถางตื้นแล้วมันไม่ใหญ่สักทีอ่ะ นะครับมันได้ทรงสวยก็จริงแต่มันไม่ใหญ่อ่ะอืมใส่กระถางลึกให้มันใหญ่เหอะนะครับต้นนี้พี่สาครก็เอาไปแล้ว ตัวนี้สวยมากต้นนี้กินปุ๋ยกินปุ๋ยจัดอ่ะนี่ดูดิกระดูกใบนี่อย่างนี้เลย นี่ ตัวนี้กินปุ๋ยดุดัน นี่และนี่ต้นหนึ่งนะครับพี่สาครเอาไปแล้วนี่ก็พี่สาครเอาไปแล้ว นะครับโอ้ยไม้สองปีต้นนี้หนึ่งดอกสวยเนาะ ดูดิ เนี่ยต้นหนึ่งต้นสองอุ้ยมันสวยหมดเลยดูดิ เนี่ยดูดิดอกสวยมาก ใครจะเอาก็เอาไปต้นละแปดร้อยค่าส่งร้อยหนึ่ง อ่าสามต้นขอสองพันค่าส่งก็สามร้อยเนาะใครจะเอาก็เอา นะครับดูดิแดงพญาเพิ่มไอ้แดงลูกไม้ของตัวเอง ดูไกลๆเลย เป็นไง สวยเดี๋ยวมันตัวขยายกล้องดิ เนี่ยดูดิ แดงจัดชัด กล้องมันกัดเองอะทำไงอะเอาใหม่อ่า อ้าวกลายเป็นกลายเป็นอึ๊บทำไงให้เข้าเดิมเออนี่ นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับชอบอะไรแบบไหนก็ทักทายมาแล้วกัน ไม้สวยๆก็มีเยอะนะครับชอบอะไรก็ทักทายมา สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ราชินีเออราชินีกิ่งตอนตะกี้ยังมีต้นที่หนึ่งสองแล้วก็สี่นะต้นที่สามพี่แขกเอาไปแล้วนะ นะครับนี่ต้นที่มีแค่นั้นมีอีกสามต้นก็มีต้นละห้าร้อยต้นละพันนะครับแล้วก็ต้นละสองพันนะครับยังอยู่ สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับ อย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับอย่าเนรคุณกับผู้ที่มีบุญคุณต่อเรานะครับตัวเรารู้ดีว่าใครที่มีบุญคุณต่อเราใครที่คอยช่วยเหลือเราให้เราในวันที่เรายากลำบากนะครับ ผ่านพ้นอุปสรรคขวากหนามแล้วก็อย่าลืมตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณกันนะครับ สำหรับวันนี้มีมานำเสนอเท่านี้ครับ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ